สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีช่วง วันนี้เป็นวันอาทิตย์แล้วนะครับ ประมาณเกือบ4 ทุ่มแล้ว เสาร์อาทิตย์เดินทาง 2 วันนะครับ ก็เลยไม่ได้มีเวลาทำให้ ก็เพิ่งกลับมาถึงบ้านช่วงเย็นๆนะครับ เปิดว่านั่งเชียร์วอลเลย์บอลไปด้วยนะวอลเลย์บอลชายซีวีลีกก็จบไปแล้วครับ ก็ได้แชมป์ไปแล้ว ก็ เวลาก็เลยเหลือน้อยนะ เดี๋ยววันนี้เราจะคุยกันทองคำคู่เดียวกันแล้วกันนะครับ ตัว Fundamental ผมจะไม่ได้ไปโฟกัสเพราะว่าเวลาเราไม่ค่อยมีนะ ก็ดูแค่ แนวรับแนวต้านกับ Technical Outlook ก็พอนะครับ ตัวอัตราดอกเบี้ย ความน่าจะเป็นที่จะลด 0.25% ก็ยังสูงอยู่นะ 64% แต่ว่ามันลดลงนะครับ ลดลงจากสัปดาห์ที่แล้ว 75 เป็น 64 แต่ว่าความน่าจะเป็นที่จะลด 0.5% มันเพิ่มขึ้นจาก 25 เป็น 36 ก็ตัวนี้ยังไม่นิ่งนะ ผมมองว่า เฟดเท่าที่อ่านบทวิเคราะห์ก็คือเฟดคงต้องรอตัวเลขอีกสักตัว 2 ตัว หมายความว่า ต้องดูตัวเลขการจ้างงานในต้นเดือนหน้าด้วยนะครับ ถึงจะบทสรุปสุดท้ายถึงจะพอมีความเป็นไปได้ที่ จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะ ก็วันนี้เนื่องจากเวลาน้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัว Technical Analysis เลยนะ เดี๋ยวผมอัปเดตแนว รับแนวต้านให้ก่อนนะครับ แนวต้านเพิ่มให้ 2 แนวนะ สองถ้าเลยจากไฮเดิมนะครับ ก็จะให้เป็น 2548 กับ 2570 นะครับ ก็จะมาจากตัว minor swing ที่เขาพักตัวล่าสุดนี่แหละ ที่เราคุยว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ก็คง กด sell ในระยะสั้น ซื้อสั้นกด sell ก็ต้องสั้นด้วยนะครับ เพราะว่าเทรนตลาดมันเป็นขาขึ้นอยู่ พอเขาพักตัวเสร็จเนี่ยเขาก็จะกลับไปที่เดิมนะ ดังนั้นแนวต้านที่ จะให้ไว้เพิ่มเติมนะครับ ก็จะเป็น 2548 Fibo 127 กับ 2570 นะ ตีตัวเลขกลมๆนะครับ Fibo 161.8 ถ้าไกลที่สุดเนี่ย ผมเอาไว้ที่ประมาณ 2,593 ประมาณนี้นะครับ แนวต้าน 3 แนวนะ ส่วนแนวรับ เดี๋ยว เราจะใช้ minor swing ตัวที่ชัดที่สุด ใน time frame 4 ชั่วโมง ตัวนี้ก็คือผมให้เป็น สวิงนี้นะครับ ก็ แนวรับที่เขาใช้งานอยู่ในช่วงวันศุกร์ที่มีการ ปรับตัวลดลงปรับฐานเนี่ยครับปรับฐานเป็นขาลงในระยะสั้นเนี่ยก็จะอยู่ที่ 2469 2470 นะครับ Fibo 38.2 นะครับ คราวนี้เวลาที่เราเทรดสวนเทรนนะสัปดาห์ที่แล้วผมมองว่าผมจะโฟกัสขา sell แบบสวนเทรนเพื่อเก็บกำไรระยะสั้น ก็ปิดกำไรก็คือจะโซนแถวๆแนวต้านที่เขาเพิ่งทะลุไปนั่นแหละครับ ก็ถ้าอยากจะรู้ว่ามันเป็น Fibo ตรงไหน จุดที่เราจะปิดกำไรก็จะประมาณ Fibo 50.0 หรือ 61.8 ประมาณนี้แหละนะครับก็โซนเนี้ย มันเป็นแนวรับที่ดูแข็งแรงที่สุดเพราะว่ามันเป็น confluence กันของ Fibo 61.8 กับ 38.2 ของ minor swing 2 ลูกนี้นะครับ ก็ขา sell ปิดไปแล้วนะครับ ต่อไปก็จะดู โฟกัสที่ขา buy แล้ว แต่ว่าเราจะดูก่อนว่าขา buy เนี่ย เราจะ อยู่ได้ถึงประมาณไหน ถึงจะไม่มีโอกาสที่จะติดดอย หรือว่า ไม่เสียโอกาสในการที่จะปิดกำไรขา buy นะครับ อัปเดตแนวรับเพิ่มก่อนนะ แนวรับที่ถัดลงมาก็จะเป็น 2449 2448 นะครับ ตรงนี้นะครับ Fibo 50.0 แล้วก็ถัดลงมาก็จะเป็น 2428 นะครับ แล้วก็ 2,400 อันนี้เป็นแนวรับเชิงจิตวิทยาที่สำคัญนะครับ ถัดจาก 2,400 ลงมาก็จะเป็น 2,383 ผมเอาแนวรับไว้เท่านี้ก่อนนะ เป็นแนวรับขนาดเล็กนะครับ แต่ว่าตัวแนวรับที่อยากจะให้ใช้งานเนี่ยก็ อยากให้ใช้คู่กับ Channel Line นะที่ตีเป็นกรอบสีชมพูเป็นกรอบใหญ่ตัวนี้ไว้ให้นะครับ ดังนั้นโซนแนวรับที่ดูแข็งแรงที่สุดในบรรดาแนวรับที่อธิบายมาเมื่อตะกี้เนี่ย ถ้าเขาสามารถที่จะพักตัวลงได้ลึกๆจริงๆเนี่ยก็จะอยู่ในโซนประมาณ 2,400 ถึง 2,430 นะขึ้นอยู่กับว่าโซน trend line ตัวนี้เขาจะปรับฐานลงในลักษณะไหนนะลงแรงหรือลงค่อยๆ ลงประมาณนี้นะครับ ดังนั้นสรุปก็คือตัวแนวรับเนี่ยให้ใช้คู่กับ Channel Line ตัวนี้ด้วย ในขณะเดียวกันแนวต้านเพื่อนๆก็สามารถที่จะเอาตัว Channel Line ที่ขีดเอาไว้เนี่ย ใช้ประกอบกันไปนะครับ แล้วก็จะเห็นแนวต้านที่ดูแล้ว มีแนวโน้มที่จะเกิดการพักตัวในระยะถัดไปนะ ถ้าสมมุติว่าเขาสามารถที่จะ ทะลุ high เดิมนะแถว 2,530 เนี่ยไปได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือแนวรับแนวต้านของ สัปดาห์หน้าที่เราจะใช้ในการ วางแผนการเทรดนะครับ คราวนี้เรามาดูตัว indicator ในตลาดกันว่าเราจะเริ่มโฟกัสขา sell ได้หรือยังนะครับ เราดูที่ Day 1 ก่อนนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่า Day 1 ตอนนี้ มันถึงโซน Overbought เต็มที่แล้วนะครับ ดังนั้น ด้วยเทคนิคแบบนี้เนี่ยเรามองว่าในระยะถัดไปเนี่ยตลาดมันจะเกิดการพักฐานเป็นขาลงใน time frame day ดังนั้นเราก็จะเริ่มโฟกัสกันที่ขา sell แล้วนะครับ แต่ว่า มันปลอดภัยหรือยังเดี๋ยวเราดูตรงนี้เพิ่มเติมก่อนนะ ตัว Sto overbought แต่ว่าตัว MACD เนี่ยมันยังก้ำกึ่งว่ามันจะได้ Divergence หรือเปล่า ยังไม่ชัดเจนนะครับใน Day 1 ดังนั้น ถ้า Day 1 มันออกมายังไม่ชัดเจนเนี่ยให้เราลงไปดูที่ H4 เพิ่มเติมนะ ว่ามันขัดกันหรือมันสอดคล้องกันหรือเปล่านะครับ ใน time frame 4 ชั่วโมงเพื่อนๆจะเห็นว่าลูกล่าสุดตรงนี้สวิงที่พักตัวแล้วก็ดีดขึ้นตรงนี้นะครับ มันเป็น convergence นะถ้าเราอ่านตลาดตามนี้ day 1 กับ H4 มันยังขัดแย้งกันอยู่นิดนึงก็คือ time frame 4 ชั่วโมงมันยังเป็น convergence อยู่ ดังนั้น ก็ ถ้าอ่านตลาดตามนี้ก็คือมันมีโอกาสแค่พักฐานลงเสร็จแล้วมันก็จะไต่กระดึบกระดึบขึ้นไปเหมือนเดิมนะเหมือนเดิมก็คืออาจจะถึงโซน high เดิม หรือไม่ก็ถ้ามีปัจจัยหนุน มันก็สามารถที่จะทำ false break ดีดทำ new all time high แล้วก็ โดนทุบร่วงนะประมาณนี้นะครับ โอเค อ่านต่อ indicator H4 ล่าสุดกำลังไต่ขึ้น แปลว่าการพักฐานขาลงที่เราคุยกันเมื่อสัปดาห์ก่อนหน้านี้เนี่ย มันพักฐานจบถึงแค่ ประมาณ 2,470 แล้วเขาก็กลับทิศขึ้นไปเหมือนเดิมด้วยสภาวะตลาดที่เป็น convergence นั่นเองนะครับ ดังนั้นสิ่งที่เราจะดู ถัดจากนี้ไปก็คือการพักฐานขาลงที่จบรอบนี้เนี่ย แล้วก็มีแรงหนุนทำให้ทองคำมันขึ้นไปได้เนี่ย มันจะให้ swing lower high หรือ จะให้ classic divergence ซึ่งแนวโน้มเนี่ยมันเป็นไปได้ทั้ง 2 อย่าง เพียงแต่ว่าถ้าทำ new all time high รอบนี้เนี่ยตัว H4 ตัวนี้ผมมั่นใจว่ามันจะเป็น classic divergence ดังนั้นพอตัว classic divergence มาเราก็จะเริ่มโฟกัสขา sell โดยที่เรามองว่าการพักฐานลงในระยะถัดไปเนี่ยมันก็น่าจะสามารถพักฐานลงได้ลึกพอสมควรก่อนที่จะ แรงช้อนซื้อในตลาดจะกลับเข้ามาใหม่ เพราะว่าโดยเทรนตลาด day one มันยังเป็นขาขึ้นอยู่ อันนี้คือเทรนใหญ่ของตลาดนะครับ โอเค สรุปว่าเพื่อนๆที่เข้าซื้อก็ trailing stop loss ดีๆนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในช่วง ปลายเทรนที่มีโอกาสที่จะเกิดการพักฐานเป็นขาลงเท่านั้นเองนะครับ อันนี้เราอ่านจากเทคนิคโดยไม่ได้สนใจว่า fundamental มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ คราวนี้รูปแบบ pattern ราคาในกรอบใหญ่ ผมก็ให้ guideline ที่เป็น channel line สีชมพู 2 เส้นนี้เอาไว้นะครับ ทั้ง ตำแหน่งแนวต้านแล้วก็ตำแหน่งแนวรับที่สำคัญ ก็ผมมองว่าตลาดช่วงนี้ในระยะถัดไป แบบสั้นๆ มันก็น่าจะวิ่งอยู่ในกรอบราคาประมาณนี้นะส่วนแนวต้านที่มันอยู่เหนือ all time high อยู่เหนือ high เดิมเนี่ย ก็เราใช้ minor swing ล่าสุดตัวนี้ในการประมาณการนะครับ ผมย้ำอีกทีหนึ่งนะ 2548 เนี่ยเป็น Fibo 127 นะครับ แล้วก็ 2570 เป็น Fibo 161.8 ส่วน ไกลสุด Fibo 200 เนี่ยก็คือประมาณ 2,593 อันนี้คือแนวต้านที่ให้ไว้ ถ้ามันมีปัจจัยไหนเข้ามาหนุนแบบแรงๆเนี่ยก็ผมมองว่าไปไกลที่สุดเนี่ยก็คงไม่เกิน 2,593 น่าจะสามารถ เกิดการพักฐานได้ประมาณนี้นะครับ